หนังสือเนี่ยพัฒนาเด็กกี่ด้าน บางคนบอกว่าด้านเดียวพี่บอกว่าไม่ใช่ ไม่ได้ ด้านภาษาอย่างเดียว สังคมมันก็เกี่ยว ร่างกายมันก็เกี่ยว เกี่ยวทุกทุกทุกพัฒนาการของเด็ก
ถ้าเราไม่มีหนังสือเด็ก มันไม่มีสื่อเด็กเด็กไม่เข้าใจ เราพูดอย่างเดียวพูดออกมาจากปากแต่ถ้าเรามีหนังสือสักเล่มหนึ่งเด็กก็จะมองเห็นตรงนั้นเป็นรูปธรรมขึ้นมา
เป็นสื่อที่แบบดึงดูดความสนใจให้กับเด็กมากค่ะเป็นหนังสือที่ถ้าเกิดเราหยุดแล้วก็เราชี้เขาก็จะรู้ว่าทำไมครูเสียงหายไป แต่มือเราจะชี้ที่ที่ภาพก็จะรู้ว่าเนี่ยตอนนี้คืออยู่ตรงนี้
เป็นช่วงวัยที่ต้องเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พูดคุยสนทนาหรือว่าการอ่านให้ฟังของครูของผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งผู้ที่เกี่ยวข้อง เด็กจะเกิดจินตนาการจากการดูภาพมากกว่า ภาพเป็นสื่อที่ มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับเด็กวัยนี้ครับ
ถ้าเด็กได้อ่านหนังสือตั้งแต่อายุช่วงนี้ค่ะก็คือจะทำให้เด็กรักการอ่านในช่วงอายุต่อๆไป
ค่ะถ้าว่าในในส่วนของชุมชนมองว่าหนังสือเนี่ยก็เป็นสื่อหนึ่งที่เด็กมันมันสามารถเรียนรู้ได้ง่าย แล้วก็ดูแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นอยากที่จะเรียนรู้ค่ะ
เด็กปฐมวัยเนี่ยสาระ ตัวหนังสือที่จะสอนจริงๆอ่ะไม่มีไม่มีวิชาที่จะสอนเด็กโดยตรงอะค่ะเราก็เสริมให้เด็กด้วยการอ่านนิทานเราจะเราจะสามารถที่จะสอนให้เด็กรู้เรื่องเรื่องเรื่อง เกี่ยวกับนิสัยการการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเด็กโดยการเสริมในการเล่านิทานนะคะ
หนังสือสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะจะช่วยในการพัฒนาด้านสมองศักยภาพด้านสมองของเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการที่เราอ่านหนังสือทุกวันช่วยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพด้านการอ่าน
ถ้าเราได้อ่านหนังสือให้เด็กฟังเขาเขาอ่านตามเราทุกทุกวันนะอ่านหนังสือมีทั้งภาพและตัวหนังสืออ่านพร้อมกันเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ
สนใจทั้งตัวหนังสือแล้วก็อ่านเหมือนรูปภาพแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการพัฒนาให้เด็กตั้งแต่เริ่มแรกพอเขาไปอยู่ในระดับอนุบาลปหนึ่งปสองก็คือแบบเห็นตัวหนังสือกินทุกวันทุกวันเขาก็
รูปภาพ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
จะอ่านเองโดยอัตโนมัติ
คำในในในตัวหนังสือเนี่ย เมื่อเด็กเกิดการอ่านบ่อยๆเนี่ยเด็กจะจำคำได้ถึงแม้ว่าบางครั้งไม่ได้อ่านเองนะคะพ่อแม่ อ่านอ่านให้ฟังเนี่ยก็จะสร้างเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวพ่อแม่ลูก แล้วก็ได้คำศัพท์ ภาษา